เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lauriel ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Lauriel ของผมเองนะ อ่าช่วงต้นเกมก็จะมาอ่าเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับทุกคนก่อนจะไป gank นะ โอเค skill แรกก็จะเป็นการปล่อยแสงไปนะครับสำหรับ Lauriel นะ สร้างความเสียหาย สอง จังหวะนะครับทุกคน หรือเก็บได้สอง stack นั่นเองนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยก็จะเป็นการ blink นะครับทำให้อมตะนะ แล้วก็สามารถเก็บได้สาม stack นะครับทุกคน ส่วน ulti เนี่ยก็จะทำการเปิดวงนะครับ เพิ่มอัตราการลด cooldown ของ skill ให้ตัวเองนะครับทุกคน โอ้โห จังหวะนี้ยังไงปึ๊บปึ๊บส่วน passive skill นะครับ ถ้าเก็บครบสาม stack เนี่ยจะทำการระเบิดนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ เป็น True Damage นะ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับ แต่จังหวะนี้หลบตัวโล่ได้ครับ ถ้าเขายังฝืนแบบนี้เขาอาจจะตายเองได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค สวย เอาละครับ ก็มาต่อกันเลยนะ เมื่อกี้ผมก็แลกตัวโล่มาได้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างอ่าที่จะแบบไม่คุ้มนะ แต่ก็มันต้องแลกอะครับทุกคน มันจำเป็นนะ ยังไงเอรันดอร์จังหวะนี้โดน skill หนึ่งไป โอ้โห เขาตอดเราออกมาก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเราคงแบบโดนเขา kite ฟรีจนตายแน่นอน ก็ค่อนข้างที่จะอ่าเล่นลำบากนิดนึงนะช่วงต้นเกมนะ แต่เอรันดอร์เนี่ยสู้เรายากนะครับทุกคน ถ้าเราแบบ blink โหดๆอย่างเงี้ย หลบโหดๆเก่งๆเงี้ย เอรันดอร์มันค่อนข้างที่จะแพ้ Lauriel นะ เห็นปะยังไงก็โดนครับ เอรันดอร์หลบไปไหนก็โดนเหมือนเดิมนะสำหรับ skill นะ โอเคสวยไฮยาเตะพุ่งหลบไป เอาสวยเอาละครับก็ถือว่าแบบเกมนี้แบบเล่นแลกเยอะมากเลยนะ แลก kill ต่อหนึ่งนะครับ kill ต่อหนึ่งสกอร์นะ ยังไงฟลอเรนติโนโดนตอดไปอย่างนั้นครึ่งหลอดสิจ๊ะ ขอมังกรนะขอบคุณที่ตีมังกรให้พวกเรา สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็ หกร้อยสามสิบเก้า sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาติดตามกันณที่นี้ด้วยนะ จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะน่าจะขึ้นเป็น Agony นะครับทุกคน เอามากัน damage นิดหน่อยนะ เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยครับ พวก Agony พวกตัดเลือดอย่างเงี้ย เป็นไอเทมที่คุ้มค่ามากสำหรับ Lauriel เพราะว่ามันมีฟื้นฟู mana นะครับ แต่จังหวะนี้ยังไงหลบมา flicker โอ้โห ยังจะโดนอีก อุตส่าห์เสีย flicker ตายปะเนี่ย โอเค สวย โอมาน่าจะให้เรา kill นะเมื่อกี้ ถ้าเราได้ kill เนี่ย ก็น่าจะเกิดง่ายกว่าเขานะครับ ก็เกมนี้ผมก็จะขึ้นเป็น Phoenix Tear มาด้วยนะ เป็นไอเทมเอ่อเพิ่มเลเวลนะครับ นิดๆนะ เพื่อจะให้แบบ Lauriel มันเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเจอเป็นตัว burst เยอะนะครับ แต่จังหวะนี้โดน โดนดัก โดนดักเอเลนดอร์ผลักมาดิ เพื่อน โอ้โห ไม่ตายด้วย ต้องแลกว่ะ ปุ๊บปุ๊บ โอเค สวย ช็อตเมื่อกี้แลกป่ามาได้ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้คือเราต้องรีบเคลียร์กลางแล้วก็รีบไปเติมเพื่อนแล้วนะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนคงไม่ไหวครับทุกคน ต้องลงไปช่วยแล้วนะตอนนี้ ด้วยความที่ว่าป้อมมันเดินเกมไวมากขึ้นนะครับ ป้อมแบบสี่นาทีก็บางแล้วนะ สลับแผนนี้นะ จังหวะนี้ อ้าว กาลีไม่น่ารอดหรอกเพื่อน โดน stack วันนี้ สวย ไฮยาเตะ โอ้โห เขาบิงไปแล้วว่ะ ใช้ skill สองพุ่งไปละ ไม่เป็นไรครับ เห็นปะถ้ามี Phoenix Tear เนี่ย เราก็จะสามารถเดินเติมเกมได้เรื่อยๆนะครับ เลือดเราไม่ค่อยแบบเสียมากนะ ถ้า level up เนี่ยมันก็จะเพิ่มแบบ mana แล้วก็เพิ่มเลือดให้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ ออกมาช่วงต้นเกมนะ ถ้าเจอแบบเกมพวกตัวนำเยอะๆอย่างเงี้ย พวกตัวแบบต้นเกมเยอะๆ เราควรออกไอเทมนี้มาใช้ในการเดินเกมนะครับทุกคน ก็จะคุ้มเลยนะ จังหวะนี้ยังไงพุ่ง โอ้โห โตโร่เอามาหน่อยเพื่อน true damage สวย ไฮยาเตะเขาลำว่าวนะครับช็อตนี้ คุณไอบิดว่าวอย่างนี้นะ เราน่าจะได้ป้อมล่างนะครับ เพราะว่าเขาคุณไอบิดเสียไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไล่เขาไปนะครับ flicker blink ปึ๊บปึ๊บสวย ตายไป ถือว่าเดินเกมมาได้ด้วยดีนะ สกอร์ก็ ห้าสาม นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ขอเดินไปดูก่อนนะว่ามีใครเอามาก่อนหรือเปล่า โอ้โห เขาได้แล้วว่ะ ไม่รู้จะดักเข้าได้ไหมนะ ปึ๊บ จังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อน มาซ้อนหน่อย มาซ้อนหน่อย โอ้ no กดแช่แข็งหลบไป จังหวะนี้เพื่อนน่าจะตายนะครับ เราต้องรีบฉีกกันนะ ถ้าไม่งั้นตายคู่ ไปแล้วจ้า โอมาตายเพราะว่ายอนไม่มาเติม damage ให้เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เสียแค่หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวช่วยดวงฟาร์มสักนิดหนึ่งนะ เฮ้ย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 มันจะเกินไปหรือเปล่าพุ่งจังหวะนี้มาเด้มาเด้ลำอยู่ลำอยู่เราลำฟรีอยู่นะตอนนี้คือโตโร่เนี่ยเขาเดินเข้ามาอย่างนี้เขาก็ตายดิครับ เอ่อเกมนี้ไม่ไม่ค่อยกลัวโตโร่เท่าไหร่นะเพราะว่ามีเอ่อ true damage เยอะนะครับฝั่งเรา สำหรับเวเลสก็เป็น true damage นะครับสำหรับ ulti นะสามารถ burst โตโร่ตายได้เหมือนกันนะครับ โอเคจังหวะนี้ยังไงโอ้โหอยากจะเข้าสุดมากๆอ่ะอยากได้กาลีมาก เดี๋ยวเราต้องไปซ้อนเวเลสก่อนนะไม่รู้ว่าเขาจะไหวไหมนะกับฟอเรนติโน โอ้โหโอเคเพื่อนยังรอดอยู่นะ มาดิฟอเรนเหรอ เจอตัวแก้ทางไป มาเลยปลาดอกสวนปึ๊บปึ๊บโอเค โอมาเขาก็ได้ kill บ่อยเกิน <laughs> ให้ mage บ้างก็ได้นะเพื่อน ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับได้ฟลอเรนติโนมานะ จำนวนคนเราเยอะกว่าอ้าวยอนไปตายตอนไหนเนี่ย ลืมเห็นยอนเลย จังหวะนี้ยังไงใส่สุดไม่ให้หนีหรอกกาลีแลกไปเลยปุ๊บโอเคสวย เรายังออกมาจากป้อมได้อยู่นะ ถ้าผมเล่น Lauriel เนี่ยผมใส่สุดนะครับถ้าแบบ stack มันครบจริงๆนะเพราะว่าเราต้องต่อจังหวะนะ ใช่ครับ damage มันพออยู่แล้วนะช็อตเมื่อกี้ด้วยความที่มันเป็นตัวบางนะเดี๋ยวจะล่อมาเล่นในวง fight นะครับเห็นปะผมล่อมาหาเพื่อนตายแน่บอกเลยโดนลำฟรี โตโร่โดน stack รัวๆเลยเจ็บหนักนะเนี่ย ถ้าเขายิ่งอยู่รวมกันเขายิ่งจะเจ็บหนักนะครับ เนี่ยมาเด้มาเด้มี Phoenix Tear ด้วย เลือดเยอะพอตัวครับโอเค เดี๋ยวผมจะไปดันป้อมล่างนะช็อตนี้ แล้วก็วนกลับมาเอา Dark Slayer นะ คิงเนี่ยก็ฝืนเอาเกินไม่รู้จะรอดไหมโอ้โหเราต้องไปเอา Dark Slayer ครับถ้าไม่งั้นเสียดายแย่ มา solo Dark ปุ๊บปุ๊บไม่มีใครมาช่วยเลยยอนตีป้อมอยู่ oh no โอมาหายไปไหนเนี่ยโอมาหิว buff ฟ้าโอพระเจ้า เราต้องมาทนตีคนเดียวจริงๆหรือนี่ รีบตีรีบตีไฮยาเตะเข้ามาเนี่ยเราอาจจะแย่นะครับ โอเคสวยงาม ไม่อยากกลับบ้านเลยแฮะ flicker มาเด ลำใส่ไฮยาเตะปึ๊บปึ๊บครึ่งหลอดเจ็บหนัก เดี๋ยวเรารอ Phoenix Tear เด้งนะครับขี้เกียจกลับบ้านอะ ไม่อยากกลับบ้านเลย กาลีก็มาด้วยไม่รู้จะกลับได้ไหมนะครับแอบแอบแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาละครับจังหวะนี้ตรงเลนล่างมีประเด็นนะครับเราก็จะวิ่งไปช่วยเขานะ เดี๋ยวเราพยายามอ้อมตัวขาตายเขานะโอ้โหวิ่งไม่โดนว่ะ น่าจะแห้งเวเลสไม่มารับเลย มารับได้เพื่อนโอ้โหตาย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 อันตรายว่ะ เราเล่นไม่ได้นะครับถ้าเราไม่มี stack นะไม่มั่นใจในการลำเลยนะครับ ถ้าไม่มี stack โอ้โหยัดจังหวะนี้พลาดแล้วจ้าโดดมาจังหวะนี้โอ้โหโดนยิงโดนยิงเออ เอาละครับตัดมาช็อตเคลียร์ wave เลยนะ ตอนนี้คิงแดกฝั่งเรากำลังทำการทำเลนบนอยู่นะครับ อยากจะได้มังกรมากๆ เราจะได้มี damage ในการ fight นะครับ ยังไง โอ้โห ฟลอเรนติโนจะตายแล้ว นิดเดียว ถ้ามี flicker flicker มาจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บลำลำมาเด้ มาเด้ มาเด้ สวย หายหมด พลิกสถานการณ์ได้ สวยงาม หายสาม น่าจะจบเกมได้นะครับ จังหวะนี้ ช็อตโคตรสวยอะ flicker แบบ blink เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอ่า Challenger skill ที่ดีสำหรับ Lauriel นะ ในการล้วงตัวหลังนะ เพราะว่าความสามารถในการล้วงตัวหลังของ Lauriel ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเก็บ stack ครบนะ เพราะว่ายังไง mage กับ carry เนี่ยมันก็ต้องแบบเดินด้วยกันอยู่แล้วนะ ยังไงมันก็ต้องโดน damage ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ นี่แหละคือประโยชน์ของ flicker นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค จบซะ จบซะ จบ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 โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ โอเคครับ เกมนี้ผมก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ด้วยครับ ได้เหรียญทอง mage มาด้วยนะ อ่า damage สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรเยอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน